สวยเพื่อนคอมโบเจ็ดสิบบาทสวย คูณสามคูณสามสองเก้าสอง
กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้คุณอยู่กับช่อง Lucky Return นะ ก็เรามาต่อเกมเดิมเลยครับ Butterfly Blossom กันนะ ไป พี จี ครับ พี จี ลูกรักเรานะทุกคนวันนี้เอาทุนมาพันห้านะ ก็ คลิปเมื่อวานนะ คลิปเมื่อวานหาอะไรคลิปที่แล้วนะ ผมบวกมาสามพันนะทุกคน ผมบ้าพลังนะ ตอนนี้ผมปรับ bet เลยห้าสิบหมดครับ เอ้ยนี่ห้าสิบแพงไปไม่เอา สามสิบสามสิบดีวะ ผมเป็นยี่สิบผมเป็นยี่สิบก่อนแล้วกันนะ ปล่อยห้าสิบทีนะทุกคนไป ว้าวครับว้าวอืมว้าว อืม เข้าไปอืม ก็จะบอกแล้วว่าอย่าเพิ่งเข้าฟรีเกม เราให้มันกินไปก่อนนะทุกคนตอนนี้ เดี๋ยวเราพอเราปรับแบบปุ๊บมึงมึงค่อยเข้าให้กูนะเพื่อน อืมอืม สวย แต่นอกเปล่าไหล ดอกฟ้าครับสิบบาทดอกบัวดอกบัวสี่สิบนะ อืมดอกไม้ครับ สวยเพื่อน โอ้โห แต่ผมไม่ได้ปรับเบ็ดเลยอะ ไม่อะไรนะ ดอกไม้สามบาทตอนนี้ดอกม่วงอะไรดอกม่วงอะไรแล้วแปด ดอกฟ้าดอกม่วงมีไว้อยู่ตรงกลางผีเสื้อแปดคูณยี่สิบนะสองร้อยสิบหกบาทดอกนี้ออกใหญ่จัด ดอกม่วงดอกม่วงคูณยี่ห้าสองร้อยผมว่าจ่ายสองร้อยห้าสิบโอ้ยดอก ดอกบัว ไอ้เหี้ยขัดตัวหน้า what the fuck แปดร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทนะทุกคนคอมโบนี้ โอ้โหมันคูณยี่ห้าแล้วว่าดอกบัวแม่ง ทำกับกูได้ โอเคบาคูเวอร์สองบาทโอ้โหดอกกุหลาบนี่ตัวแพงเลยนะตัวแรงเลย แปดสิบสี่บาทนะครับสีสันสดใสนะ สวยเพื่อนวายแปลงร่างไปอยู่ไว้ตัวคูณสามห้านะทุกคน จ่ายโอ้ยยังไม่จ่ายนะ โอ้มีวายแต่ไม่จ่ายจากใน โอ้ไม่มาไม่เคยมาให้เลยอะไรวะ สี่หมุนสุดท้ายเฮ้ยอะไรอะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย สี่สิบสองบาท What the fuck เก้าสิบเก้า เก้าสิบเก้าสี่ร้อยห้าสิบดอกนี้ โอ้ หกร้อยแปดสิบสี่บาทนะครับได้เพิ่มอีกสามหมุน ได้เพิ่มอีกสามหมุน ทำกำไรได้เยอะเลยนะโอ้โห พันห้าพี่ว่าไงอ่ะ อืมร้อยสองบาท ดอกโอ้ดอกกุหลาบคุณคุณเท่าไหร่คุณเก้าหรอสิบหกจ่ายหน่อยโอ้โหเฮียคุณอย่างเยอะเลย ไม่เคยจ่ายตัวสุดท้ายสักทีเลยเพื่อน สวยดอกม่วงดอกม่วงสองร้อยสิบ ดอกฟ้าดอกไม้ร้อยยี่สิบ กุหลาบกุหลาบจ๋า กุหลาบจ๋าสองสามสี่นะ สามร้อยยี่สิบห้าดอกฟ้า พันสามร้อยก็มาดิครับ พันสามร้อยก็มาดิครับ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทนะ คอมโบนี้ สองคนสุดท้ายครับ ดอกไม้จ่ายนะตะมุตะมิเอาดอกม่วงดอกฟ้าร้อยแปดบาท ไปถึงให้คุณเจ็ดสิบอะไปถึงคุณเจ็ดสิบ ไปถึงโอ้โหไอ้เหี้ยไม่เคยถึงฝันเลย หมดสุดท้ายแล้วทุกคน แม่ง ไม่เคยถึงฝันเลยสัตว์ได้ตัวคุมอย่างเยอะเลยนะ สี่พันเก้าร้อยครับ สวยสวยเปิดเปิดตัวได้สวยนะ เฮ้ยปรับ bet ดีกว่าวะ ปรับ bet ดีกว่าทุกคน ปรับ bet เท่าไหร่ดีวะ ปรับ bet เท่าไหร่ดีวะ ห้าสิบมันมันรัวไปปะวะ ช่างมันครับทุกคน ว้าวรัวๆเลยเฮียอะไรครับเนี่ย โอ้ดอกฟ้า สวยเพื่อนคอมโบเจ็ดสิบบาทสวย คูณสามคูณสามสองเก้าสองใจสวยคูณสิบ คูณสิบสองพันหนึ่งร้อยใจดอกฟ้า ดอกฟ้าดอกฟ้าดอกสองพันสองร้อยสิบใจคูณไปคูณไปอีกคูณไปอีก คูณไปอีก คูณไปอีกเรื่อยๆก็มาดิครับ เท่าไหร่เนี่ยห้าพันหนึ่งร้อยอะทุกคน ก็มาดิ ใครกลัวที่ไหนอะ ตอนนี้มีหนึ่งหมื่นแล้วทุกคน โอ้ยอย่าว่าวเลยชิบหายละ เราเขินปัว ฮัลโหล เฮ้ย เงียบเลยเฮีย What the fuck จ่ายหน่อยเพื่อน จะโลดอย่าโลดกู อย่าเพิ่งรูดกัน อย่าเพิ่งรูดกัน โอ้โหเฮียว่ารัวๆเลยทุกคน เฮ้ยสวยสวยพี่ปินพี่ปิน พี่ปินหน่อย พี่ปิน เจ็ดสิบห้าบาท โอ้โหพี่ปินไม่มา เฮ้ยเงียบเลยเงียบเลยฮัลโหล สวย ใส่หน่อยดอกบัวดอกบัว ดอกบัวโอ้ ดอกบัวโดนบังอยู่นะทุกคน ยี่สิบห้าบาท สวยมากแมคคอเวอร์ โอ้โหฟิปินนี่เฮียมาเหมือนมาเยอะอ่ะ What the fuck What the What the fuck โอ้โหแปดสิบหมุนนะครับ โดนรูดไปสามพันกว่า ผมให้สิบหมุนสุดท้ายนะทุกคน สวยเพื่อนโอ้โหโดนรูดยับเลยครับ เดี๋ยวถ้าหกพันทั่วนี้ผมพอนะ เข้าฟรีเกมป่ะ เข้าฟรีเกมหน่อยเพื่อน โอ้ what the fuck สี่พันนะครับ โดนรูดไปสามพันกว่าแล้ว ใกล้ถึงสี่พันแล้วเฮ้ย สวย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 ไหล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 คูณสิบห้าห้าร้อยยี่สิบห้าก็มาเลยครับ อืมร้อยแปดสิบเจ็ดบาร์โคเวอร์มาอีกเจ็ดสิบห้าสวย สวย เราไม่จ่ายนะจบได้เลยนะทุกคนผมว่าผมพอด้วยเหรอวะ อยู่นานแล้วมัน ผมว่ามันน่ารู้แล้วก็เรามาพันห้านะ ตอนนี้เจ็ดพันหนึ่งร้อยแล้วครับเจอใหม่คลิปหน้านะทุกคน ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ อยากเล่นเกมอะไรก็ขอคำได้นะครับทุนน้อยทุนทุนหนาจัดได้หมดนะครับอย่าลืมเข้ากลุ่มไลน์นะครับ กลุ่มน้ำเล่นนะ เกมไหนแตกก็ เดี๋ยวจะมาลงเรื่อยๆนะครับทุกคน ก็ลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ